สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ในช่วงเวลานี้เราจะไปดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันอังคารที่ 12 มีนาคม 2567 อย่างไร เราไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก่อนนะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับเรายังคงจะเจอกับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสัญลักษณ์รูปตัว L นะครับปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวันโดยอากาศจะร้อนจัดจะอยู่กับบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคกลางนะครับขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในไทยตอนบนอยู่นะครับแบบนี้ทำให้แต่ละภาคจะมีฝนได้ 10-20% ของพื้นที่และระวังถ้ามีฝนก็จะมีลมกระโชกแรงบางแห่งในระยะนี้ด้วยนะครับสำหรับภาคใต้คนที่จะมีฝนส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนบนของภาคครับแถวประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีนอกนั้นโอกาสมีฝนจะน้อยคลื่นลมในอ่าวไทยตอนล่างก็เหลือกำลังแค่ปานกลางนะครับคลื่นสูง 1-2 เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่คุณผู้ชมจะได้เจอในวันอังคารที่ 12 มีนาคมดังนี้ครับ เรื่องแรกคือความร้อนนะครับในวันอังคารที่ 12 มีนาคมจะเจอกับความร้อนที่ยังไม่มากนักเมื่อเทียบกับช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับแต่สำหรับทั้งสัปดาห์ขอให้คุณผู้ชมทำใจเลยนะครับเพราะว่าความร้อนจากการมีหย่อมความร้อนปกคลุมไทยตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนครับก็สัปดาห์นี้ต้องระวังร้อนกันที่ 41-42 องศากันเลยนะครับในภาคเหนือมี 6 จังหวัดครับอีสาน 11 จังหวัดภาคกลาง 6 จังหวัดและภาคตะวันออก 3 จังหวัดสำหรับชาวกรุงเทพปริมณฑลครับยังโชคดีอยู่นะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสเจอร้อนสุดที่ยังไม่ถึง 40 องศาครับ จึงเตือนต่อเนื่องกับเรื่องของการระวังอันตรายจากรังสี UV นะครับก็เมื่อความร้อนทะยานเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่าความเข้มของรังสี UV ตอนกลางวันก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับโดยในภาคเหนือและอีสานสัปดาห์นี้นั้นค่า UV ขยับจากเกณฑ์สูงมากในระดับ 10 ขึ้นไปเป็น 11 ครับขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกนั้นค่า UV ยังคงอยู่ในเกณฑ์สูงมากอยู่เช่นเดิมคือที่ 11-12 ส่วนภาคใต้อยู่ในเกณฑ์สูงจัดมาอย่างต่อเนื่องแล้วครับที่ 13-14 ครับ และจากการที่มีฝนแทรกนะครับคุณผู้ชมครับเตือนเช้าวันที่ 12 มีนาคมสุโขทัยพิษณุโลกลพบุรีชัยนาทสิงห์บุรีสระแก้วอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพโซนตะวันออกท่านระวังนะครับจะมีฝนตกหนักและก็มีลมแรงได้ครับวางแผนการเดินทางออกจากบ้านในตอนเช้าด้วยนะครับส่วนพอบ่ายฝนก็จะเพิ่มทางราชบุรีกาญจนบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทบุรีตราดขอให้เตรียมวางแผนเจอถึงค่ำด้วยนะครับ ปิดท้ายกับเรื่องฝุ่นครับภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางตอนบนยังมีการระบายอากาศที่ไม่ดีในวันที่ 12 มีนาคมนะครับดังนั้นครับภาคเหนือลำปางลำพูนเชียงรายตากเชียงใหม่พะเยาต้องระวังอันตรายจากค่าฝุ่นที่จะเกินค่ามาตรฐานจนกระทบกับสุขภาพในวันที่ 12 มีนาคมกันต่อนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันนะครับด้วยการติดตามผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับในช่วงของข่าวภาคค่ำตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป และนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทย เพื่อสิ่งแวดล้อมกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะนี่คือ 300 องศา Go Green สวัสดีครับ